เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้อาตมาภาพอยู่ที่ทะเลสาบเจนีวา ส่งเสียงมาทักทายท่านสาธุชนทางไกล เพื่อที่จะได้นำบรรยากาศของการฟังธรรมผ่านการสื่อสารในโลกยุคใหม่ ยุคที่คนไม่ใกล้ไม่ไกล คนที่ใจถึงใจ ถ้าใจถึงใจอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ ถ้าใจไม่ถึงใจอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทั้งหลายบอกว่าแทนใจเมื่อไกลตัว ก็คือธรรมะความรักความคิดถึง ที่เรามีต่อกัน ระหว่างเพื่อนต่อเพื่อน สามีภรรยา หรือพ่อแม่ลูก หรือว่าคนที่เคยร่วมงานกัน ไปมาหาสู่กัน คนทุกวันนี้ก็เรียกว่าแทบจะไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปไกลๆหรอก สื่อสารเห็นร่าเห็นรูปร่างหน้าตา ผ่านจอ ผ่านมือ จะสื่อสารกันด้วยธุรกิจ หรือธุรจิต ก็สามารถทำได้ทั้งสิ้น โลกที่เต็มไปด้วยอารมณ์ และข้อมูลข่าวสารเป็นโลกที่จะต้องใช้สติเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีอะไรก็ถึงกันทันที ตั้งสติไม่ทัน เมื่อตั้งสติไม่ทันปัญหาก็จะพลันเกิดขึ้น โลกที่ยุ่งเหยิงทุกวันนี้ คนก็สามารถใช้เทคโนโลยีสร้างข่าวเท็จขึ้นมาได้ ข่าวปลอมขึ้นมาได้ ผ่านโซเชียลมีเดีย อาตมาภาพเองใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลมีเดีย ก็เข้าใจดีว่าเราจำเป็นจะต้องใช้สติในการเสพในการใช้งาน เขาจะเป็นทาสรับใช้ที่ดีมากในการทำงาน ถ้าหากว่าเราใช้เขาเป็น ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นมือถือโทรศัพท์ เขาคือห้างร้าน เขาคือธนาคาร เขาคือห้างสรรพสินค้า แหล่งข้อมูลต่างๆ เราจะค้นหาอะไรใครที่ไหนเมื่อไหร่ ก็จะสามารถค้นหาได้ภายในพริบตาเดียว เหมือนกับเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในฝ่ามือของเราเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาอำนวยความสะดวกให้แก่เราถึงขนาดนี้แล้ว เราก็ยัง เอาประโยชน์จากเขาไม่ได้ แสดงว่าใจของเราไม่ถึงเขา เช่นการเรียนภาษาบนโลกใบนี้ เราจะเรียนภาษาอะไร อยู่ในฝ่ามือเราทั้งหมดแล้ว อยู่ใน YouTube มีบทเรียน ขั้น beginner ขั้นพื้นฐาน อ่านออกเขียนได้ฝึกเขียนภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาสเปน โปรตุเกส เราสามารถเรียนภาษาฮินดี ภาษาเขมร ลาว มีหลักสูตรหมดเลย ภาษาบาลีเอง ก็มี ทั้งเรียนผ่านสื่อภาษาไทยและสื่อภาษาอังกฤษ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เทคโนโลยี เป็นครูที่ดีของเรา เป็นทาสที่ดีของเรา ถ้าเราใช้ให้เป็น แต่ขณะเดียวกันก็จะเป็นนายที่ โหดร้ายทารุณ ถ้าเราติดเราเสพแล้ว เราไม่รู้จัก พอ ไม่รู้จักเลิก อันนี้แหละมีความสำคัญมาก อาตมาภาพก็อยากจะเชิญชวนลูกหลาน พ่อแม่ผู้ปกครองได้ระมัดระวังในการใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดขอเจริญพร